สวัสดีครับ อยู่กับผมทีทีครับ วันนี้ก็เล่นฮีโร่ตัวโปรดอีกแล้วซิลวานนาครับ ฝั่งตรงข้ามมีกวินนิเวียมีใครบ้างวะ มีกวิน มีโอเดตมีกูซิออน มีทาเกียว แล้วก็สุดท้ายนักยิงของมันเป็นคารี เกมนี้ผมจะออกของป้องกันเวทนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีเวท3ตัวเลยนะ มีกวิน โอเดต แล้วก็กูซิออน เจอกวินเนี่ย จริงๆแล้วซิลวานนาแพ้ทางกวินนะ เวลาใช้ skill 2ของซิลวานนาเนี่ยกวินมันได้เปรียบมากเลย เพราะว่า skill 2ของซิลวานนามันจะอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ แล้วมันเปิดโอกาสให้กวินกระโดดเข้ามา พอเวลากวินกระโดดเข้ามาก็เปิด ulti ตามไปด้วย ulti แล้วก็ตายแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมจะเอาของเกราะป้องกันเวท เกมนี้ผมจะเอาไอเทมเวทแค่ชิ้นเดียวก็พอ นั่นก็คือไอเทมดูดเลือด ที่เหลือเป็นเกราะหมดเลย <laughs> ผมกลัวโอเดตด้วย โอเดตแล้วก็กูซิออนด้วย ฝั่งเรามีนาตาเลียครับ แล้วก็ตัวฟาร์มไม่มีนะ jungle ไม่มีใครพาเข้ามาเลย ผมก็เลย โอเคไม่ได้ เดี๋ยวเราไปเอา buff แดงนะ เพราะว่าไม่มีใครเอา ดูเสียดาย buff แดง ของเรามีนาตาเลียนักฆ่า แต่ว่านาตาเลียเอาไอ้นั่นมา เอากำจัดมา buff แดงดีกว่า ulti เลยครับ จะได้ตีไวๆ จะได้ไปเคลียร์เลนต่อ ถ้าไม่มีใครเอา buff เราเอาไปเลยนะ เราใช้เลย buff นะจะได้เกิดไว เสียดาย buff ดูกูซิออนฟาร์มตลอดเลย เลือดหยดแรกเป็นของเรานะ เพราะว่านาตาเลียไปเลง <laughs> buff กูซิออนเมื่อกี้ แล้วก็เอาแซ็กห้าวไงเข้าไปในป้อม รอ ulti ก่อนครับ โอเค ผมกลัวกวินกระโดดเข้ามาไง นั่นไง
For the people, I shall never back down.
พยายามดูแผนที่ด้วยนะครับ โอเคสวย โอเดตไปเลนบน กูซิออนอยู่ไหนวะ โอเคอ๋อกูซิออนอยู่ กูซิออนฟาร์มป่า
Shall be my sword.
นี่ไงนี่ไงโดนแล้วไง ทีนะที่เราออกของรองเท้าป้องกันเวทมาก่อน ไม่งั้นโดนตายแน่ ถ้าไม่ออกรองเท้าป้องกันเวท
I will find you, my dear brother.
report คารีอะไรวะ ถ้ามีใครเอา
Abyssal demons, you are doomed to perish.
เต่าผมก็เอานะ ของเราไม่ได้เน้น เรื่องฟาร์มเลยดูดิ ฆ่าอย่างเดียว รอครับรอ
Lord of Light stands with us.
กวินอยู่ไหนวะ กวินไปเลนกลาง เอาตังก่อนครับ พยายามดูแผนที่ตลอดนะเวลาเราเล่น โอเคกวินอยู่เลนกลาง กวินเลนกลาง3ตัวกวิน กูซิออนแล้วก็ โอเดตโอเดต โอเดต
Initiate retreat.
เอาเต่าดีกว่า ไม่มีใครเอาไม่ได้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 เว้ย กูซิออนอยู่ตรงนี้ นะครับ เล็งตัวบางๆนะครับสตันแล้วก็นี่ตัวนี้ครับ ตายครับตายแน่นอนครับ เรียบร้อย
An enemy.
เอาแซก โอเคก็วินหายนะเว้ย ระวังด้วย ก็วินเนี่ยส่วนมาก เขาจะเล่นแอบอยู่ในป่า <laughs> แอบอยู่ในป่าแล้วรอกระโดด กระโดดเสร็จแล้วก็ อันติแล้วก็กดกำจัด เนี่ยกวินเขาจะเล่นอย่างนี้นะเว้ยส่วนมากผมเคยเจออย่างนี้บ่อยมาก
Banyan warriors, show your teeth! An ally has been slain.
เอาแซก รอลัดครับ
The light
ไม่ถึงว่ะ
my sword.
สวย
You have slain an enemy.
อุ้ย โดดหนีใช้ติหนีเลยครับไม่ต้องเสียดายครับ
You want peace, prepare for war.
อ้าวเลนบน ปล่อยให้คารีเล่นคนเดียวไม่ได้นะ เดี๋ยวคารีมันเกิดเลนบนเลนบน ได้ป้อมฟรีเลยเห็นไหม ทิ้งเลนไม่ได้นะ พวกนี้มันชอบฟาร์มอ่ะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไล่แต่ฆ่าอย่างเดียวอ่ะ คารีเกิดมันเจ็บนะโดนนะคารีมันเจาะเกราะอยู่แล้ว ดูดิไม่สน <laughs> 3ตัวเลนกลางเลนบนไม่มีเลย เอาเฮ้ยกระตุก ตุกชิบหาย โอ้โหปิง
Turret has been destroyed.
เขียวเหลืองเขียวเหลืองสายเหลืองนะเราเนี่ย เลนบนเลนบนคารีน่ะได้ฟรีเลย เดี๋ยวผมเอากูเซออนก่อน อยู่กับนาตาเลีย
An ally has been slain.
ได้นะ สตันแล้วก็สกิล2ครับ ได้ไหม
Killing spree.
สวยค่าอย่างมาก
I will find you, my dear brother.
มะนาวใช้โคตรเยอะเลย กวินหาย
Your team destroyed a turret.
ไม่มีกวินอยู่เลนกลางพยายามดูแผนที่นะครับ ไอ้พวกที่ชอบแอบป่า อย่างกวินหรือโอเดตเนี่ย
The Lord of Light
แอบป่าชอบแอบป่ามากเลย
stands with us.
ดูในแผนที่เล็กโอเค ยังไม่ได้ดูดเลือดเลย ผมจะเอาดูดเลือดชิ้นเดียวเอง ที่เหลือจะเป็นเกราะ ได้มาแล้วนี่วะ เกราะป้องกันเวทครับ น่าจะได้สักตัว ตายครับคุณผู้ชมสตันเมื่อโดนสตันที่ไรก็ตายครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Your team destroyed a turret.
โอเด็ดได้นะโอเด็ด ดูนะ นี่ไง
Our turret has been destroyed.
สวย โอ้ยชิบหายแล้ว flicker ทันไหม โอ้โห
Abyssal demons, you are doomed to perish.
โอเคครับป้อมก็สวยอยู่
An ally has been slain.
ฝั่งเราดันได้ครับ กด ulti เลยจะได้ฟาร์มไว
Ally has been slain.
แกนเจอร์ตายแล้ว ไม่ใช่แกนเจอร์ ไฮลอส ไม่ใช่แซกนี่ไม่ใช่ไฮลอสแซกตายเมื่อกี้
Moniyan warriors, show your teeth!
ถ้าแซกไม่เอา buff ม่วงนะผมไม่เอาเลย
Our turret is under attack.
อุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมกระตุกวะ
Ally has been slain.
ถูกที่หมายเลยช่วงนี้
Our turret has been destroyed.
นั่นไง
My faith
โอ้ยพวกนี้มันชอบทิ้งเลนเนี่ยเอากูซิออนเอาปูอะ
is rock solid. Our inhibitor turret is under attack.
ได้ไหม
The enemy has slain the turtle.
เรียบร้อยไม่ได้ วะ มานะ รออันติเลย เล่นกูซิออนต้องรอให้เขาเข้ามานะ แล้วก็เปิดอันติ พยายามดูแผนที่นะครับ โอเค เล็งตัวด้านหลังนะครับ ตัวที่อยู่กวินหากวินก่อน กวินอยู่ไหนวะ
Defend the Moniyan Empire
กวินนี้
to the death.
ไม่โดนหรอก พยายามดูแผนที่นะครับ
Moniyan warriors, show your teeth!
แยกย้ายเป็นเลนอื่นสิวะอย่าได้ดันป้อม ถ้ารีมันดันคนเดียวเลยเมื่อกี้ มีใครตายไหม
An ally has been slain.
เรียบร้อยไฮลอต สวยครับ
An enemy has been slain.
สวย หน้าตาดันแล้วก็ เราก็ช่วยดันด้วย
If you want peace, prepare for war.
จะได้ป้อมสูงๆ โอเคตีป้อมครับเพื่อนต้องตีไหมไม่ต้องเลยมา กวินไม่ใช่กวินกูซิออนหายอ้าวกูซิออนอยู่นี่
Rock solid.
เอ้าเชีย เน็ตตายไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
Destroy the turret.
เฮ้ย ยังรอดว่ะ
An enemy has been slain.
อุ้ย
Doomed to perish.
เน็ตหายสีแดงปิงสีแดงเลยเมื่อกี้เอาดูดิ ปิงสีเอา
I will defend the Moniyan Empire to the death.
โอ้โห 132 ปิ งเหลืองเลย ซิวาน่าสายเหลือง เชี่ยไม่ไหวไม่ไหวแพ้ในตอนนี้ เล่นไม่ได้เลยได้ดูทีมเราดิ มีใครอยากดันป้อมเลย
Prepare for war.
เน้นค่า พยายามดูแผนที่ครับ โอเคอยู่เลนเอาตายอยู่เลนกลาง3ตัว
Lord resurrecting soon.
4ตัว
Show your teeth.
โอเคไม่เป็นไรครับดันคลิปให้สูง
Our turret has been destroyed.
เอากระตุก ตกอีกแล้ว
Our turret is under attack.
ตกอีกแล้ว ได้สักตัวไหม เดี๋ยวไปเอาแทเกียว เล็งมาเลยสวยมากสตาร์
You have slain an enemy.
ตาย ถอยถอยไม่เอาแล้วถอย ไม่มีใครเอาบัฟม่วงเลยเห็นไหม ดูสิออนแน่เลย ได้ไหม โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูดิ
My faith
ดูคาดีจริง
is rock solid.
เจ็บใช่ไหม
An enemy has been slain.
เกิดแล้วไง ทักว่าตายไฮล้อตายโดนคารีสอย ยิงฟรีเลยคารีดีนาทีแซกคาได้ คารีมันไปคนเดียว มันได้ฟาร์มฟรีเลย ของเขาเข้านำ สงสัยต้องออกกายภาพเลยแหละป้องกันกายภาพ
Initiate retreat. Lord of Light stands with us.
ถอยถอยถอยไม่เอา พระเคลียร์เลนก่อนโอเคนาตาเลียสวยแบบนี้แหละที่ต้องการ เน้นค่าไม่เน้นค่าเราจะเน้นป้อม
You want peace?
เอามาตะเลย
Prepare for war.
อ้าวไหนชิบหายเนี่ยเป็นไรกว่า อ้าวปิงสีแดงสีเหลืองสีแดงสีเหลืองสีแดงโอ้โหแพ้เนี่ยตานี้
Show your teeth.
หลอด เราดันครับ ดันให้คลิปสูง ป้อมเท่ากันนะ
My enemy has been slain.
สวยครับนาตา
Solid.
อ้าวตายในป้อม
An ally has been slain.
แต่ไม่เป็นไรครับได้ตัวนักยิงแล้วสวยกันเจอ
Slain.
ดันครับดันครับ น่าจะได้นะ
Double kill.
สวย กูซิออนน่าจะได้นะ ผมไม่มี damage นะเพราะว่าผมออกของป้องกันเพศ โอ้โหไม่เป็นไร
Your team destroyed a turret.
น่าจะตายนะ
I will shut down Onion killing spree to the death.
โอ้ตาย วิ่งไปทางนั้นก็โดนเกนเจอร์ยิงเลย ต้องวิ่งมาเลนล่างเนี่ย กูซิออนไม่ดูแผนที่ได้ไง
Show your teeth.
ได้มาได้เปล่า ระวังระวังกวินนะครับ เวลากด skill 2นี่ต้องระวังกวินตลอดเลย เพราะว่า skill 2มาเอาหลอดดีกว่า
Your team destroyed a turret. Request backup.
เอาบวกอยู่เหรอ โอ้ไม่มีใครมาว่ะนักยิงก็ฟาร์มตลอด เวลาใช้ skill 2นี่ควรระวังให้ดีนะ เพราะว่ามันอยู่เฉยๆซิลวานน่าใช้ skill 2มันจะอยู่เฉยๆถ้าเจอกวินเนี่ยโอ้โหเสร็จเลย ใช้ skill 2กวินโดดปุ๊บ ulti ตาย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  หลอดหรือเปล่าวะทำไมหายจากแผนที่ต้องดูแผนที่ด้วยครับโอเคอยู่เลนล่าง ถ้าเขาหายนี่เราต้องระวังเลยกลัวเขาเอาหลอดนะ คาริตีแป๊บเดียวก็มาในคาริอยู่นี่ไง
The light shall be my
จัดการโอ้5ตัวนะตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยครับ โอ้เด็ดโอ้เด็ดนะโอ้ยหลายตัวหลายตัวไม่เอาไม่เอา ได้ใช้อันติแล้วไม่ใช่อะไรเมื่อกี้ เราเล็งตัวด้านหลังครับดันโดดเลยเสียเวลา อุ้ย อุ้ยเอา เอาเฮ้ย โอ้ย ดีแล้วที่เอา flicker มาผมอยากจะเอาชาติล้างแล้วไง แต่ว่าคิดไปคิดมาเอา flicker ดีกว่า เพราะว่าเราเน้นเกาะอยู่แล้ว เกาะป้องกัน ได้ไหมสักตัว ไม่ได้วะ
An enemy
สวย
slain.
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
Request backup.
รอก่อนรอก่อน ไม่มีใครมา โอ้โหนักยิง
The light shall be my sword. Request backup.
ดูนักยิง
I will find you, my dear brother.
เอา ปิงโอ้โหปิงสีแดง ต้องจบให้ไวเนี่ยไม่งั้น โอ้โห งั้นแพ้แน่
The Lord
ปิงสีแดงอะ
stands
กลัวมากเลยกลัวมีคนมาลัดนะ เปิดอันติใส่เลย
Lord.
รอหลอดครับ โอเคหลอดมาแล้ว สงสัยต้องหยุดเล่นเลยล่ะ
Will defend
ปิง
the Moniyan Empire
ไม่เน็ตเป็นอะไรวะ
to the death.
ตายไหมกูซิออน โอ้โหดูดิตายกูซิออนตาย เอาตายตายเชี่ยเดินเข้าป้อมแน่ โอ้ยเอา
Destroy the turret.
ไปเลนกลางไปเลนล่างเฉย อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาไทเกียวไทเกียวทะลุกำแพงแฮกเปล่า
For the people, I
โอ้ดีแล้วที่ไม่ตาย
down.
สวยครับนาตาสวยเอา ค้างอีก เป็นทุกอย่างเลยตรงนี้
Kill.
รอครับรอกระโดดครับตายนาตา สวยอัดยิง <laughs> ยิงอัด อันตีอัดสวยไล่มันเปิดอันตีครับจะได้ตีไว เวลาเปิดอันตีมันจะได้ตีไว นี่โชว์ฟลิกเกอร์ไปก่อน สวย ทั้งค้างทั้งเน็ต